หนึ่งเคล็ดลับทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณมากขึ้นนะคะโค้ชชะเอมจะบอกเลยว่าเป็นหนึ่งเคล็ดลับที่เป็นเรื่องง่ายๆ แต่ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือการส่งรูปแลกกันและกันค่ะ โดยเฉพาะคนที่คุยกับหนุ่มต่างชาติเราเรียกว่ารักทางไกลนะคะ การที่จะทำให้คนหนึ่งรู้สึกอินและคิดถึงคุณมากขึ้นน่ะ คุณจำเป็นต้องมีการแลกรูปอ่ะถ่ายรูปสวยๆส่งให้เขา มันไม่ใช่การรายงานนะ แต่มันคือการแชร์ริ่ง การแบบให้เขาได้เรียนรู้ว่า เอ้ย ชีวิตประจำวันคุณเป็นแบบนี้นะ วันนี้คุณมีลักษณะแบบนี้นะ คุณแต่งตัวแบบนี้นะ มันจะทำให้อีกคนรู้สึกแบบคุณให้ความสนใจ คุณให้ความใส่ใจเขาอะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเพิ่มให้คนทั้งคู่มีความผูกพันกันมากขึ้น เขาจะรู้สึกผูกพันทางใจว่า เฮ้ย เราได้เรียนรู้จากคนนี้มากขึ้นนะ แล้วเขาอะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับเขาให้เรารู้นะ เราจะรู้สึกอิน คุณสังเกตตัวเองเลยก็ได้ ถ้าสมมติมีใครแชร์ส่งรูปอะไรแบบนี้ให้คุณ จากเดิมที่เราไม่ได้รู้สึกดีกับเขามากเท่าไหร่นะ แต่เมื่อได้คุยกัน เมื่อได้เห็นพัฒนาการแล้วความสัมพันธ์มันแบบเวลามันเพิ่มมากขึ้นน่ะ คุณจะตกหลุมรักเขา โดยที่คุณเองก็ไม่รู้เลยว่า เฮ้ย ฉันตกหลุมรักเขาตอนไหนนะคะ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆ แต่ได้ผลเกิน หนึ่งร้อย คือการส่งรูปแลกกัน ทีนี้ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะ อยากให้ตัวเองอ่ะเป็นคนที่ดึงดูดในเรื่องของความรักและสำเร็จในเรื่องการมีแฟนต่างชาติ โค้ชชะเอมแนะนำนะคะ สีผึ้ง เอมใช้ทุกวัน ตื่นเช้ามาแต่งนงแต่งหน้านะคะ ก่อนออกจากบ้านหรือแม้กระทั่งอยู่บ้านก็ช่าง ฉันแตะมูให้กับตัวเองเลย พูดง่ายๆว่าเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองเลย เพราะว่าอะไร การที่เราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ตัวเราเองก็ต้องเป็นมนุษย์ที่โชคดี เป็นมนุษย์มงคลนะ อ่ะ คุณเข้าใจสิ่งนี้ไหม เพราะว่าเนี่ยค่ะ สีผึ้งนี้มาจาก ได้รังผึ้งมาจากประเทศลาวนะคะ เนาะ แล้วมันจะไม่มีอีกแล้ว โค้ชบอกแค่นี้มันจะไม่มีอีกแล้ว ใครสนใจนะคะ อยากสำเร็จในเรื่องความรักกับหนุ่มต่างชาติ inbox เข้ามาสนใจสอบถามก่อนก็ได้ หรือสั่งจองกับโค้ชเอมได้เลยนะคะ บอกได้เลยนะว่าหมดแล้วหมดเลย คุณก็จะได้แบบสวยๆแบบนี้พกติดตัวใส่กระโปรงกระเป๋าไปไหนข้างนอกก็ได้นะคะ ตลับแค่นี้นะ โค้ชจะบอกเลย สามปี สี่ ปียังใช้ไม่หมดนะคะ แล้วที่สำคัญคือได้ผลลัพธ์ทันตาเห็นน่ะ เอาไหมล่ะ เออ ใครสนใจก็ทัก inbox เข้ามาหาโค้ชเอมได้ค่ะ